ขายของชิ้นแรกได้ภายใน 1 เดือน พี่องุ่นทำแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่นTanyaเจ้าของแบรนด์ SG Insta นะคะ ที่ขายอยู่บน Etsy อเมริกานะคะ วันนี้พี่องุ่นจะมาบอกเคล็ดลับในการที่จะทำให้สินค้าเราขายออกภายใน 1 เดือนนะคะ เป็นวิธีที่พี่องุ่นใช้บน Etsy เมื่อ 6 ปีที่แล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะ คือ การไปตกแต่งหน้าร้านของเรานะคะ ให้เรียบร้อยทั้งโปรไฟล์ร้านค้านะคะ ทั้ง แบนเนอร์ shop icon shop title แล้วก็พวก story เรื่องราวของร้านค้าเราอะค่ะ คือใส่ให้ครบถ้วนนะคะ เพราะอันเนี้ยมันหมายถึงความน่าเชื่อถือที่ลูกค้าจะเข้ามาซื้อสินค้าเรา แล้วก็เห็นร้านเราว่าร้านเราขายอะไรนะคะ อย่างที่สองลงรายการสินค้านะคะ คือมีทั้งรูปภาพ 10 รูปภาพ มี title แล้วก็มีแท็ก 13 แท็กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีคลิปวิดีโอ 15 วินาทีนะคะเป็นลงในรายการสินค้าเนาะให้ครบถ้วน แล้วก็บอกรายละเอียดในคำอธิบายสินค้าของเราให้ชัดเจนว่าสินค้าเราคืออะไร มี ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง หรือว่ามีขนาดและมีไซส์ยังไงนะคะ ตรงนี้คือไปใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะ อย่างที่ 3 คือ การลงสินค้าที่สม่ำเสมอนะคะ พี่องุ่นใช้เวลา 30 วันหรือก็ประมาณ 1 เดือนนะคะในการลงสินค้าทุกวันเลยค่ะ ลงวันละ 1 รายการ 2 รายการ จน ประมาณสินค้าในร้านค้ามีประมาณ 30 รายการนะคะ ก็ทำให้ร้านพี่องุ่นขายชิ้นแรกได้ ตอนนั้นก็คือขายได้ประมาณจำได้เลยชิ้นแรก289 เหรียญก็ เกือบหมื่นบาทนะคะ ก็ลงสินค้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ได้หยุดแค่ 30 รายการนะคะ คือลงทุกวันทำทุกวันเพราะอะไรรู้ป่ะคะ เพราะว่า Etsy ชอบความสม่ำเสมอชอบคนขยัน คือเราแค่เข้าไปปรับนิดปรับหน่อย แต่ไปทำทุกวันนะคะ สักวันละ1-2 ชั่วโมงอะอย่างพี่องุ่นก็จะเข้าไปบางวันถ้าไม่ได้ลงสินค้าใหม่ก็จะ เข้าไปปรับแท็กหรือว่าไปปรับ title หรือว่าใน คำอธิบายสินค้าก็จะเข้าไปปรับปรุงอะค่ะหรือว่ารูปภาพ ตอนแรกก็ใส่หุ่นแห้งๆไว้ใช่ไหมคะ ตอนหลังก็เริ่มมาใส่บนตัวคนก็ ยังไม่มีงบใช่ไหม ก็ใส่บนตัวเองนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ถ่ายลงไปอะค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเห็นเนาะว่าอย่างเราสูงเท่าไหร่ใส่ออกมาแล้วขนาดประมาณเท่าไหร่ ขั้นตอนที่ 4 นะ พี่องุ่นก็เริ่มที่จะ ลดราคาสินค้าค่ะ ก็ปกติราคาเต็มเท่าไหร่ใช่ไหม ก็เริ่มทำโปรโมชั่นลดราคาว่าอ่ะอันนี้มีส่วนลด 10%หรือ 15%แต่ก็ต้องดูด้วยเนาะว่าเราตั้งราคาแล้วเราได้เผื่อตรงนี้ไหม อย่างที่ 5 ที่พี่องุ่นทำก็คือไปทำ email marketing ค่ะ email marketing คืออะไร ก็คือการทำ เหมือนเป็น คูปองส่วนลดไว้นะคะสำหรับคนที่มากด favorite หรือกดคนกดชื่นชอบร้านเราอะค่ะ ก็ทำไว้เป็นคูปองอัตโนมัติทำไว้นะคะ แล้วเดี๋ยว Etsy อ่ะเขาก็จะ เวลามีคนมากด favorite สินค้าร้านเราอะค่ะ Etsy เขาก็จะ ส่งอีเมลไปให้คนที่กด favorite อะค่ะว่าอ๋อถ้าชื่นชอบอันนี้แล้วก็สั่งซื้อเลยตอนนี้ก็จะได้ส่วนลด 10% นะคะ แบบที่ 2 ก็คือการทำ abandon cart นะคะก็คือเป็นวิธีการทำ email marketing อย่างหนึ่งนะคะเห็นสินค้าเราใช่ไหมคะแล้วกดใส่ตะกร้าไว้ แต่ไม่ยอมซื้อสักทีอะค่ะ อันเนี้ย การทำ email marketing ก็จะ work มาก ๆ เพราะจะทำให้เขาอะตัดสินใจซื้อเร็วขึ้น
สำหรับ email marketing แบบสุดท้ายคือ thank you sale เราก็ทำคูปองส่วนลดอัตโนมัติไว้นะคะ เวลาสินค้าเราทำเสร็จแล้ว แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ มันก็จะขึ้นในระบบ แล้วตอนนั้นน่ะ Etsy ก็จะเอา คูปองอันนี้ค่ะ thank you sale ส่งให้กับลูกค้า ที่ ได้รับสินค้าเราค่ะ ก็จะทำให้เกิดการซื้อซ้ำ ซึ่งอันเนี้ยพี่องุ่นก็เอาไอ้ thank you sale เนี่ยมาทำ manual อีกทีก็คือส่งให้ลูกค้า อีกครั้งหนึ่งเพื่อขอรีวิวจากเขา ก็พูดประมาณว่าเราเป็นธุรกิจขนาดเล็ก ถ้ามาให้รีวิวกับเราเนี่ย เราจะให้ส่วนลด 10% ซึ่งก็ได้ผลมากๆนะคะอันนี้
อย่างสุดท้ายคือการยิง ad นะคะ อันนี้เป็นวิธีสุดท้ายเลยเพราะว่าการยิง ad เนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องเสียตังค์ใช่ปะแต่ว่า บางคนก็บอกว่ายิง ad ไม่ดี บางคนก็บอกว่ายิง ad ดี แต่ว่า จะบอกว่าสำหรับพี่องุ่นนะ ก็ทดลองค่ะ การทดลองบน Etsy เป็นอะไรที่ work มากๆ เพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกคำพูดของใครถูกต้องหรือว่าคำพูดของใครผิดใช่ไหมนอกจากเราต้องทดลองเองเนาะก็การยิง ad เนี่ยดีไหม ก็ทำให้เราเป็นการเพิ่มยอดขายมีคนมาซื้อมากขึ้นนะคะ เวลาซื้อมากขึ้นก็ทำให้เราอะได้คะแนนร้านค้าที่ดีเนาะพอ Etsy เห็นว่าอ๋อเวลาทำเรายิง ad ไปคนมาคลิกแล้วคนมาซื้อเนี่ยคนประเภทไหนเนี่ย เขาก็จะเหมือนกับเอา ad เราเนี่ยไปให้คนประเภทนี้มากขึ้น ก็ส่งผลให้เรามียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ พอมียอดขายเพิ่มขึ้น Etsy ก็ชอบค่ะ เพราะ Etsy ได้เปอร์เซ็นต์เนาะเขาก็จะให้คะแนนสินค้าของเราเนี่ยดี เขาเรียกว่าเป็น quality score นะทำให้สินค้าอันนั้นนะที่ขายได้ถูกจัดอันดับขึ้นมา แล้วก็ Etsy ก็เปิดการมองเห็นให้กับสินค้าเรามากขึ้นนะคะ ก็ส่งผลให้เราขายดี แล้วถ้าเกิดสินค้าเราเนี่ย ขายดีใช่ไหมคะ Etsy ได้เปอร์เซ็นต์จากการขายของเราเขาก็ยิ่งเปิดการมองเห็นให้เรามากขึ้นนะ ก็ส่งผลให้สินค้าอื่นๆในร้านเราขายดี ก็สังเกตได้อย่างของพี่องุ่นมีช่วงหนึ่งที่มันมีสินค้าที่โดนตัวหนึ่งใช่ไหม ลูกค้าก็มากระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำซื้อ เสร็จแล้ว ก็จะมีแบบ สินค้าตัวอื่นอะที่ออกด้วยคืออะไรที่มีในร้านเราอะค่ะ ก็จะออกไปด้วย ก็จะทำให้สินค้าออกทุกประเภทเลยค่ะ บนร้านเรานะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการยิง ad เนาะซึ่งจริงๆอะเราจะยิงหรือไม่ยิงก็ได้ แต่ว่าที่พี่องุ่นบอกว่าการลองยิงดูอะประมาณสักเริ่มแรกนะครั้งแรกนะ Etsy ให้ลอง 1 เดือนก็คือยิงวันละเหรียญวันละเหรียญก็ประมาณ 30 กว่าบาทเนาะก็ไม่กี่บาทเนาะก็เดือนหนึ่งเพื่อเขาจะได้รู้ว่าคนที่มากดคลิกหรือว่ากดชื่นชอบสินค้าร้านเรามาซื้อสินค้าร้านเราเนี่ยเป็นคนประเภทไหนเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มยอดขาย แล้วก็เพิ่มการมองเห็นให้กับสินค้าร้านเราด้วยนะคะ ก็อันนี้เป็น6วิธีที่พี่องุ่นลองทำแล้วก็ลองใช้มาแล้วก็ได้ผลในการทำให้พี่องุ่นมียอดขายในเดือนแรกนะคะชิ้นแรกก็ประมาณ 10,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆสำหรับใครที่สนใจลงเรียนนะคะ คอร์สสอนสดเจอตัวนะ Etsy Easy ของพี่องุ่นเนาะก็สามารถมาลงเรียนกันได้นะคะก็เป็นการเจอตัวแล้วก็จับมือทำ1วันนะคะลองมาดูเนาะว่าถ้าไม่มีความรู้เลยอยากที่จะเริ่มทำ Etsy อย่างจริงจังเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีshortcut ที่พี่องุ่นรวบรวมมาจากประสบการณ์การขายบน Etsy มา 6 ปี ก็มียอดขาย6 ถึง 7 หลักต่อเดือนนะ บางเดือนถ้าpeak ๆก็คือได้ถึง 7 หลัก ก็มาดูกันได้มาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ